สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับ ยังมีหมูสามชั้นพี่น้อง ทอดแบบพอดีพอดีเลยครับ เบิ่ง สามชั้น สูงกว่ารถทัวร์พี่น้อง รถทัวร์สองชั้น อันนี้หมูสามชั้นครับ แกมกับตำหมากถั่วพี่น้อง สูตรฝีมือพ่อดำตำเองครับ ใส่ฮอดมะขามเปียกนี่ มะขามเปียกแหน่ มะนาวแหน่ครับ แซ่บๆ นำกัน ใส่กับบรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ย ข้าวนึ่งมาฮ้อนๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ทอดหมูสามชั้น มื้อนี้ข้าวฮ้อนจนได้เป่ามนต์ใส่ <laughs> ตำหมากถั่วเผ็ดๆ พี่น้อง พี่น้องว่าคันแมงหมี่ตอมหลาย ให้เอาเครือหมากตำลิงพี่น้อง มาพันหัวไว้เพิ่นว่า หมูทอดกระเทียม อันนี้ทอดพอดีฉ่ำๆ ทั้งกรอบแม่นกระเทียม นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ฟังเสียงเขียดไปพร้อมเพิ่นว่า กระเทียมแซ่บๆ แซ่บล้านโลกเลยพี่น้อง เบิ่ง สามชั้น สามชั้นใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ยังมาใส่ตำบักถั่วเข้าไปอีกบาดนี้ ระเบ้อเมือป่า ได้กินผู้เดียวมื้อนี้ กินข้าวไปพร้อม ฟังเสียงเขียดน้อยไปนำ เบิ่ง มื้อวานฝนตกแฮงพี่น้อง ว่าแม่นน้ำทะเลครับ เอาทอดพอส่ำหนึ่งนี่มันสินุ่มพี่น้อง มันสิบ่เหนียวครับ เห็นบ่ นุ่มๆ <coughs> น้องวุ้นมักก็ได้พี่น้องเอ้ย นุ่มๆ ได้ดิ ทั้งส้มบักนาว ทั้งส้มมะขามเปียก ทางเข้านี่อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ยุบตำบักถั่วครับ กินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวพี่น้อง ไผมักสันไขมัน มาครับ จิ้มน้ำจิ้มเผ็ดๆ ใส่ อันนี้บ่แม่นทอดกรอบพี่น้อง ทอดนุ่มครับ เสียงปลาค่อใหญ่บ่อน กระเทียมนี่แซ่บๆ พี่น้อง ทอด อุตส่าห์ใส่ตะบักหลาย เหลือแต่กลางมัน หรือเอิ้นอย่างหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าสามชั้นทอดกรอบกระเทียม แซ่บหลายพี่น้อง เอาทอดพอดีเหลือง มันก็จั่งสิบ่เหนียว อิ่ม ตำบักถั่วก็แซ่บๆ พี่น้อง หมูสามชั้น เข้ากันคักครับ มื้อนี้เอามากินผู้เดียว แซ่บๆ ผู้เดียวครับ ใส่กับบรรยากาศน้ำท่วมมื้อนี้ ฝนตกแฮงมื้อคืนนี้ครับ แต่ว่าบ่เห็นไผได้อึ่ง สงสัยเบิดยามอึ่งพี่น้อง แต่ว่าทางอันพ่อดำเก็บไว้แล้วมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่ บ่ว่าสิเป็นหนองงัว บ่ว่าสิเป็นเห็ดระโงก บ่ว่าสิเป็นเห็ด ตาเพชรโคนครับ ท่านใดสนใจสามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ สามชั้นทอดพอดี บ่แม่นทอดกรอบ ทอดพอดี แกมกับตำบักถั่วครับ ฝากพี่ฝากน้องเฮากดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจก็ดี ทางยูทูบก็ดี ทางติ๊กต็อกก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นพ่อดำทางใดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ